ค่ะในการจัดการเรียนการสอนของชั้นอนุบาลนี้นะคะ ก็จัดการเรียนการสอนแบบการบูรณาการนะคะ คือการรวมหลาย ๆ ศาสตร์เข้าด้วยกัน แล้วก็ดูบริบทของโรงเรียนเราค่ะ แล้วก็ ดูตัวนักเรียนนะคะ เป็นรายบุคคลค่ะ ว่าควรจะจัดการเรียนการสอนแนวไหนให้กับนักเรียนไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่นะคะ คือการใช้ทักษะ ชีวิตจริงนะคะ มุมในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะจัดตามมุมการเสริมประสบการณ์ต่างๆ การมุมกิจกรรมต่างๆ ทั้ง 6 กิจกรรมของอนุบาลนะคะ
3นะคะอ่านเขียนต้องได้ ทางโรงเรียนบ้านคลองอุดมนะคะ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนนะคะ ตามคู่มือนะคะที่ทางสพป.สระแก้วเขต1นะคะ ได้จัดทำแล้วก็ส่งมาให้ทางโรงเรียนนะคะ เราก็ใช้แนวทางของโรงเรียนบ้านหนองแกค่ะ นั่นก็คือการใช้สื่อนะคะ สีสันการอ่านนะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ได้พัฒนาการอ่านนะคะ โดยใช้แบบฝึกต่างๆนะคะ เช่น แบบฝึกหัดนะคะที่ทางเขตนะคะ ได้เคยจัดพิมพ์นะคะ แล้วก็ส่งมาให้กับทางโรงเรียนนะคะ นอกจากนี้ก็มีแบบฝึกนะคะที่คุณครูได้จัดทำนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมา เช่น แบบฝึกหัดนะคะ การอ่านคำควบกล้ำค่ะ แบบฝึกหัดการอ่านตัวสะกดนะคะ ที่ไม่ตรงตามมาตราค่ะ แล้วก็มีนะคะแบบฝึก คัดลายมือนะคะ บัญชีคำพื้นฐานนะคะ
จุดเน้นที่ 2 ภาษาอังกฤษต้องดีนะคะ ทางโรงเรียนบ้านคลองอุดมได้มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยเน้นการฟังและการพูดเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจก่อน และจึงค่อยฝึกทักษะการอ่านและการเขียน เทคนิคในการสอนนะคะ ก่อนเข้าห้องเรียนนักเรียนจะต้องท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ และการเรียนการสอนนั้นก็จะใช้เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็จะมีการนำเพลงนะคะ เกม นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความสนุกสนาน เพื่อให้กระตุ้นให้ผู้เรียนได้เกิดการอยากเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สื่อในการเรียนการสอนก็จะมีการใช้สื่อที่หลากหลายนะคะ คือสื่อที่ผลิตเอง สื่อที่สืบค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต สื่อโรงเรียนบ้านหนองแกนะคะ
ครับสำหรับงาน ICT ของโรงเรียนบ้านคลองอุดมนั้นเราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากที่เราใช้เน็ตผ่านดาวเทียม แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เน็ตผ่านการส่งสัญญาณแบบ point to point ก็คือใช้จานส่งสัญญาณเนื่องจากว่าไม่มีสายไฟเบอร์ออปติกเข้ามาที่โรงเรียนบ้านคลองอุดมนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีสายไฟเบอร์ออปติกของ True เข้ามา เราก็เลยได้มีโอกาสได้ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบไฟเบอร์ออปติกนะครับ100/100 และนอกจากนี้ทางสพฐก็ให้เน็ตของ TOT มาอีก 1 วงจรนะครับ ดังนั้นที่โรงเรียนก็จะมีเน็ตสำรองอยู่ทั้งหมด 2 วงจร และอีกหนึ่งวงจรก็คือเป็นเน็ตประชารัฐนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับท่านผู้อำนวยการได้ขอรับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธานะครับ โดยที่ไม่ใช้เงินงบประมาณจากทางราชการนะครับ ได้เครื่องคอมพิวเตอร์มาทั้งหมด 30 เครื่อง โดยติดตั้งอยู่ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์จำนวน 20 เครื่อง เพียงพอต่อการเรียนการสอนนะครับ 1 คนต่อ 1 เครื่อง ส่วนที่เหลือก็กระจายไปตามห้องต่างๆ รวมถึงการขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ต โดยการเพิ่ม Access Point ให้สามารถส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทั่วทั้งโรงเรียนครับ
สำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ และห้องประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เริ่มตั้งแต่หน้าห้องทางด้านประตูนะคะ ก็จะมีป้ายสถิตินักเรียน มีป้ายเวร ประจำวันแต่ละวัน เพื่อให้นักเรียนได้รู้ความชัดเจนของหน้าที่ตัวเอง รวมทั้งสมาชิก ในระดับชั้นป .4 ป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งเข้ามาในด้านในของห้องวิทยาศาสตร์แล้ว ก็จะมีป้ายนิเทศที่จัดทำให้นักเรียนได้ความรู้ พร้อมทั้งห้องเรียนจะต้องมีความสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน และเอื้อต่อการเรียนรู้ นอกจากเราจะใช้สื่อ ที่เราจัดทำขึ้นมาเองแล้วนะคะ เรายังใช้สื่อที่ทาง DLIT นะคะ ซึ่งเป็นการที่นักเรียนได้เห็นรูปแบบของการทดลองหรือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบจริงค่ะ ได้นอกจากนี้นักเรียนยังได้ปฏิบัติกิจกรรมจริงค่ะสำหรับ Best Practice นะคะของสำหรับห้องป .6 และม .3 นะคะ ที่ ได้จัดทำก็คือ Best Practice ในเรื่องของการใช้ความรู้โครงงานเป็นฐานค่ะ ซึ่งนักเรียนจะได้ศึกษาหาความรู้สืบเสาะ เป็นขั้นตอนและมีการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นองค์ความรู้ออกมาอย่างเป็นระบบค่ะ
ที่มานะครับที่มาของโมเดลนี่ก็สุดท้ายการบริหาร สถานศึกษาองค์กรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็จะจบอยู่ที่การบริหารคนกับงานเท่านั้น ครับก็เลยมาคิดโมเดลว่าเอ๊ะเราจะบริหารคน ยังไงนะครับบริหารคนในองค์กรยังไงแล้วก็ ให้คนมีความสุขและสุดท้ายงานก็ต้องสำเร็จด้วยนะครับก็เลย คิดสโลแกนซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นของใหม่อะไรมากมายนะครับ นั่นก็คือคนสำราญงานสำเร็จ คนสำราญเราจะทำอย่างไรนะครับก็ อาศัยหลักธรรมของ ศาสนานะครับ ตัวหนึ่งเรียกว่าสังคหวัตถุสี่เนี่ย นะครับซึ่งก็ประกอบด้วย ทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานตตานะครับ ก็เป็นธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวใจคนนะครับให้มีความรักกันนะครับให้มีการทำงานเป็นทีมได้นะครับ แล้ว ส่วนในเรื่องของงานสำเร็จนะครับทำอย่างไรงานจะสำเร็จนะครับก็อาศัย หลักธรรมอีกเช่นกันนะครับก็คือ อิทธิบาท4ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสานะครับ ก็2ตัวนี้นะครับ ให้ คุณครูและบุคลากรนะทุกท่านในทำงาน ด้วยกัน นะเป็นธรรม2ตัวนี้ เหมือนเกลียวเชือกนะครับเหมือนเกลียวเชือกที่ บริหารบนเป็นผู้ให้นะสังหวัตถุ4บวกอิทธิบาท4เนี่ย นำไปสู่ผู้เรียนนะครับมีคุณธรรมนะครับนำความรู้ใช้ชีวิตอยู่ ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ครับก็ตรงนี้ที่เห็นตรงที่ผมยืนอยู่ก็คือ เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของโรงเรียนนี่ เขียนในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาก็คือ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเราทำโครงการศาสตร์พระราชา นา1 ไร่ได้ 100,000 เราพยายามที่จะ สร้างผลผลิตนะครับเพื่อ ให้มันเข้าสู่เป้าหมายให้มากที่สุดนะครับโดยการนำผลผลิตเนี่ยไป ประกอบอาหารกลางวันด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมตรงพื้นที่ตรงนี้1 ไร่นะครับก็ประกอบไปด้วย4กิจกรรมด้วยกันนะครับ1ก็คือ ที่นานะครับที่นา ก็จะหมุนเวียนเป็นข้าวนาปังนะครับไปเรื่อยๆปีหนึ่ง2 ครั้ง นะครับก็ได้ข้าวมาก็เอาไป ให้นักเรียนนะครับได้รับประทานกันที่โรงอาหารนะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือ การประมง ซึ่งเราจะขุดคูน้ำรอบๆนาข้าวนะครับ แล้วก็จะปล่อย ปลานะครับสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยซึ่งเราทำหนังสือขอความอนุเคราะห์นะครับมาจากโครงการพระราชดำริ ต่างๆนะครับเช่น ที่ ท่ากระบากสระแก้วที่เขาหินซ้อนฉะเชิงเทราแล้วก็ที่ภูพาน จังหวัดสกลนคร นะครับก็อันประกอบไปด้วยปลานิลนะครับมีปลานิลปลายี่สก นะครับปลาตะเพียน นะปลาดุกนะครับ แล้วก็ปลาหมอชุมพรปลาสลิด นะครับแล้วก็หอยขมนะพืช สัตว์ที่อยู่ในน้ำต่างๆเนี่ย ก็จะสร้าง รายได้นะครับแล้วมูลค่า ให้กับพื้นที่ในการจัดการพื้นที่1ไร่ตรงนี้นะครับส่วนที่2ส่วนที่3นะครับก็คือปศุสัตว์ก็จะมีการเลี้ยงไก่ไข่ นะที่อยู่กลางนาตรงนู้นนะครับ ไก่ก็ทั้งหมดปล่อยไป40ตัวนะครับก็จะได้เก็บไข่ ทุกๆวันนะแล้วก็จะมีไก่พื้นเมืองนะครับซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็มี2อย่างนี้นะครับ นี่คือด้านที่3ด้านปศุสัตว์ส่วนด้านที่4นะครับ ก็คือบนคันนาที่มองเห็นต่างๆเนี่ยนะครับก็ มีการปลูกพืชนะครับที่ไว้กินนะครับปลูกทุกอย่างที่กินนะครับแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูก นะก็เพื่อเป็นการลดรายจ่ายนะครับทำตามแนวพระราชดำรินะครับ ตามหลักการของศาสตร์พระราชา ที่ประกอบด้วยทั้งหมด23ข้อนะครับที่เขาเขียนไว้ ในหลักการต่างๆนะครับ ก็ ยังไงก็ ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ ก็ ตรงนี้นะครับก็เป็น เอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนชาวนาเป็นโรงเรียนด้านศาสตร์พระราชาเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทั้งหมด ก็ ต้องขอบคุณคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ได้มา เยี่ยมโรงเรียนบ้านคลองอุดมนะครับขอบคุณมากครับ